เกียรติยศภูมิใจในศักดิ์ศรี หนึ่งเดียวมีน้ำใจไว้สืบสานสีเขียวเหลืองคือ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิชยาศิริ พิมพ์ทราย ครูโรงเรียนบึงมะลูวิทยา จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัย เพื่อเข้ารับรางวัลผลงานวิจัยของคุรุสภา ประจำปี 2565 ระดับประเทศ ดังนี้ค่ะ งานวิจัยเรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เรื่องลำดับและอนุกรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบึงมะลูวิทยา ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่การแพร่ระบาดมีความรุนแรง มีปริมาณการขยายตัวในวงกว้าง ส่งผลกระทบในทุกๆด้าน กระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายให้สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนการสอนใน 6 รูปแบบได้แก่ On-site On-air Online On Demand On Hand และ Blended โดยให้อยู่ในดุลพินิจของสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นว่าโรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ นอกจากนี้สถานการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในปีการศึกษา 2563 ไม่เป็นไปตามเป้าหมายของโรงเรียนที่กำหนด ผู้วิจัยจึงหานวัตกรรมที่ตอบรับกับนโยบาย สอดคล้องกับสถานการณ์และบริบทของสถานศึกษา โดยศึกษาสื่อนวัตกรรมที่สร้างโดยโปรแกรม Microsoft PowerPoint จุดเด่นของโปรแกรมคือสามารถสร้างงานที่จะนำเสนอได้อย่างง่ายดาย สามารถใส่ภาพ เสียง ตลอดจนภาพเคลื่อนไหว ในลักษณะวิดีโอลงในสไลด์ จึงเป็นสื่อที่นำเสนอข้อมูลได้แบบมัลติมีเดีย และเป็นที่นิยมในปัจจุบัน จากเหตุผลและความสำคัญตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ผู้วิจัยจึงได้สนใจที่จะพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เรื่อง ลำดับและอนุกรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบึงมะลูวิทยา วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด -19 2. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน 3. เพื่อทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน 4. เพื่อศึกษาความพึงพอใจต่อการเรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน การดำเนินการวิจัยในครั้งนี้ ใช้การวิจัยและพัฒนา 4 ระยะดังนี้ ระยะที่ 1 ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมายได้แก่นักเรียนจำนวน 3 คน ครู 3 คน และผู้ปกครอง 3 คน สัมภาษณ์แบบบุคคลต่อบุคคลและทางโทรศัพท์ โดยในขณะนั้นได้ร่วมเป็นอาสาสมัครครูนักประเมิน ภาคสนามของจังหวัดศรีสะเกษในการประเมินแบบเร่งด่วน เก็บข้อมูลสภาพการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด -19 เพื่อรายงานข้อมูลไปยังกคศ. ซึ่งมีรองศาสตราจารย์ ดร.ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศ.เป็นประธานคณะทำงานในขณะนั้น ดิฉันจึงใช้ข้อมูลที่ทำการสัมภาษณ์ในครั้งนั้น มาเป็นข้อมูลในการศึกษาสภาพการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนบึงมะลูวิทยาในครั้งนี้ด้วย ระยะที่ 2 เมื่อนำผลการศึกษาสภาพปัจจุบันจากระยะที่ 1 มาแล้ว จึงมาพัฒนาเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานในสถานการณ์โควิด -19 โดยกลุ่มเป้าหมายในการตรวจสอบและประเมินความเหมาะสมของรูปแบบ คือผู้เชี่ยวชาญจำนวน 5 ท่าน ระยะที่ 3 เป็นการทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ซึ่งตัวอย่างคือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 โรงเรียนบึงมะลูวิทยาจำนวน 37 คน โดยได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามรูปแบบจำนวน 10 แผน ระยะเวลา 20 ชั่วโมง ระยะที่ 4 ศึกษาความพึงพอใจต่อการเรียน ตัวอย่างคือนักเรียนกลุ่มที่ได้รับการเรียนรู้ และได้ทดลองใช้รูปแบบ โดยให้นักเรียนทำแบบสอบถามความพึงพอใจ ผลการวิจัยในระยะที่ 1 ผลการศึกษาสภาพปัญหา พบว่าการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด -19 ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ลดลง เรียนไม่เข้าใจเนื้อหาทำให้เสียสุขภาพตา ไม่ค่อยได้เปลี่ยนอิริยาบถ นักเรียนเกิดความเครียด จากการเรียนไม่เข้าใจ ทำงานส่งไม่ทันตามที่กำหนด การเข้าถึงการจัดการเรียนรู้เข้าถึงได้ แต่บางครั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีปัญหา ฝนตก โทรศัพท์ชำรุด รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมในสถานการณ์โควิด -19 ควรมีหลากหลายรูปแบบ ครูสอนด้วยตนเองจะเข้าใจมากกว่าดูคลิปจากครูท่านอื่น และควรใช้สื่อที่น่าสนใจ ข้อเสนอแนะให้มีเวลาพักสายตา และให้ปริมาณงานที่พอเหมาะ ผลการวิจัยในระยะที่ 2 ได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ ซึ่งมีองค์ประกอบ 6 ด้าน คือ หลักการ วัตถุประสงค์ เนื้อหา กระบวนการจัดการเรียนรู้4ออน สื่อและแหล่งเรียนรู้เป็นโปรแกรมนำเสนอ PowerPoint จำนวน 10 ชุด และมีการวัดประเมินผลด้วยแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนและแบบฝึกทักษะ ซึ่งสื่อที่จัดทำขึ้นมาที่สามารถเรียนได้ทุกออนคือแบบฝึกทักษะ ซึ่งมีส่วนประกอบครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนหน้าปกที่บอกชื่อเรื่องที่กำลังจะศึกษา มีสารบัญที่บอกรายละเอียดส่วนประกอบของแบบฝึกทักษะ มีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในเรื่องนั้นๆ มีแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียน เป็นแบบปรนัยจำนวน 5 ข้อ ข้อละ 2 คะแนน รวม 10 คะแนน มีเนื้อหาที่มีความหลากหลาย ดิฉันได้ทำการเลือกเนื้อหาที่มีความเหมาะสมกับผู้เรียน มีตัวอย่างที่พบในชีวิตจริง ตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตโดยมีภาพเคลื่อนไหว สีสันสะดุดตา พื้นหลังมีความแตกต่างกันทั้ง 10 ชุด และมีเสียงดนตรีประกอบ หลังจากเรียนเสร็จก็มีแบบฝึกทักษะ โดยดิฉันได้ทำการสำเนาเอกสารให้นักเรียนทุกคนไว้ทำที่โรงเรียนเมื่อเรียนออนไซต์ และนำกลับไปทำที่บ้านเมื่อเรียนออนไลน์ มีเฉลยแบบฝึกทักษะแบบทดสอบ ไว้ตรวจคำตอบเฉลยให้กับนักเรียน หรือถ้าครูท่านอื่นสนใจนำบทเรียนไปใช้ก็มีเฉลยไว้ให้ด้วย ผลการประเมินรูปแบบการจัดการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ 5 ท่าน พบว่ารูปแบบมีความเหมาะสมในระดับมากที่สุด ค่าเฉลี่ย 4.67 ผลการวิจัยในระยะที่ 3 การทดลองใช้ ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ทางโรงเรียนได้เรียนออนไลน์ตลอดทั้งภาคเรียน ส่วนในภาคเรียนที่ 2 โรงเรียนมีนโยบายให้เรียนด้วยสลับกลุ่มมาเรียน โดยแบ่งนักเรียนเป็น 2 กลุ่ม เลขที่คี่ เลขที่คู่ สลับสัปดาห์มาเรียน ดิฉันจึงจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานให้นักเรียนเรียนพร้อมกันโดยกลุ่ม 1 เรียนออนไซต์ในชั้นเรียน กลุ่ม 2 เรียนออนไลน์พร้อมเพื่อนที่เรียนออนไซต์ด้วยแอปพลิเคชัน Zoom นักเรียนทั้งสองกลุ่มจะได้รับแบบฝึกทักษะที่ครูผู้สอนให้ทำไว้ล่วงหน้า โดยสามารถทำที่บ้านได้กรณีเรียนออนไลน์ และนอกจากนี้ครูผู้สอนก็ส่งคลิปวิดีโอลง YouTube ให้นักเรียนเรียนนอกเวลาตามความต้องการ นี่เป็นบรรยากาศการเรียนออนไซต์ในห้องเรียน บรรยากาศการเรียนออนไลน์ ซึ่งนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านด้วยแอปพลิเคชัน Zoom On Hand คือนักเรียนได้แบบฝึกทักษะไปทำที่บ้าน On Demand คือคุณครูได้อัพวิดีโอลง YouTube 10 เรื่อง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนย้อนหลังตามความต้องการ ซึ่งผลของประสิทธิภาพของรูปแบบ E1 E2 พบว่ามีประสิทธิภาพ 83.62/82.07 ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ 80/80 ที่ตั้งไว้ และพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่เรียนโดยใช้รูปแบบหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ระยะที่ 4 ผลการศึกษาความพึงพอใจต่อการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานของนักเรียน มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 4.22
ตัวอย่างการเรียนที่มีการสนทนาโต้ตอบระหว่างครูและนักเรียน และครูสามารถให้ข้อมูลย้อนกลับได้เมื่อนักเรียนตอบไม่ถูกต้อง
6 คูณ 2ค่ะ
6คูณ2 6คูณ2เป็น12เราคือพจน์ที่2มันต้องได้ค่า6ค่ะ พจน์
3 คูณ 2ครับ
นะคะ3คูณ2มันเริ่มมีเหมือนกันแล้วเราจะหาพจน์ทั่วไปมันต้องมีอะไรเหมือนกัน
ตัวอย่างบทเรียนที่มีภาพเคลื่อนไหว มีสีสัน และมีเสียงดนตรีประกอบ
นะคะแต่ละคนก็หาสมาชิกอีก2คนรวมกันแล้วนะคะจะต้องหาได้อย่างน้อยนะ80คนจะต้องหากี่ชั้นนะคะก็คือถามหา n ใช่ไหมคะว่าเป็นกี่ชั้น
นี่เป็นคลิปการสอนที่คุณครูอัพลง YouTube จำนวน 10 ชุดค่ะ นี่คือความคิดเห็นของนักเรียนหลังจากที่ได้ศึกษาคลิปวิดีโอที่ลงใน YouTube
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพัชรภาบุญเกิด เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนบึงมะลูวิทยา ค่ะ จากที่หนูได้เรียนกับคุณครูพิชยาศิรินะคะ หนูรู้สึกว่าคุณครูสอนได้ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับตัวหนูมากๆนะคะ เพราะตอนที่หนูกำลังจะเตรียมอ่านหนังสือสอบ และหนูได้ไปดู YouTube ของคุณครูเพื่อทบทวนความรู้ ทำให้หนูไม่ลืมบทเก่าเลยค่ะ คุณครูสอนได้ดีและสอนได้เข้าถึงเนื้อหาจริงๆค่ะ สอนละเอียด สอนไม่เร่งรีบจนเกินไป ทำให้หนูเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น ค่ะ ตั้งแต่หนูได้เรียนกับคุณครูนะคะ หนูรู้สึกว่าคณิตศาสตร์ที่ว่ายาก ลำดับที่ว่าซับซ้อนก็กลายเป็นคณิตขนมหวานไปเลยค่ะ หนูขอบคุณคุณครูมากๆนะคะ ที่จัดทำคลิปดีๆแบบนี้ขึ้นมา เพราะหนูคิดว่าไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวหนูคนเดียว แต่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่เข้ามาศึกษาในบทนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรพิมพ์ศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1จากโรงเรียนบึงบรือวิทยาค่ะ ค่ะ จากการที่หนูได้เรียนจากคุณครูนะคะ คุณครูสอนเข้าใจง่ายมากค่ะ เทอมที่แล้วหนูเรียนออนไลน์สลับกับ onsite จึงทำให้หนูรู้สึกว่ากังวลกับการเรียนออนไลน์มากค่ะ หนูกลัวเรียนไม่ทัน กลัวฟังครูไม่รู้เรื่อง แล้วก็กลัวเรียนไม่เข้าใจค่ะ เพราะหนูเป็นคนหัวช้าไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์เลย แต่พอหนูได้เรียนกับคุณครู หนูรู้สึกว่าคุณครูสอนเข้าใจง่ายมากค่ะ บทเรียนของครูก็เข้าใจง่าย มีสีสัน มีภาพเคลื่อนไหว จึงทำให้รู้สึกไม่เบื่อเลยค่ะ ขอบคุณคุณครูมากนะคะ ที่ทำให้คนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์แบบหนู หันมาชอบวิชาคณิตศาสตร์มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภรัตน์หอมหวน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้นิเทศการจัดการเรียนรู้ของคุณครูพิชยาศิริพิมพ์ทราย ซึ่งได้จัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน มีทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ซึ่งนักเรียนสามารถเข้าไปเรียนด้วยตนเอง และเป็นการทบทวนความรู้ที่เหมาะสมกับในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ในช่วงนี้มากค่ะ เป็นนวัตกรรมที่ดีค่ะ ที่เป็นแบบอย่างให้คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้นำไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ต่อไปค่ะ
สรุปผลการวิจัย การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เรื่องลำดับและอนุกรมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบึงมะลูวิทยาในครั้งนี้ มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล แก้ปัญหาได้สอดคล้องตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ระบุได้ครบถ้วน เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน มีความหลากหลาย แปลกใหม่ ใช้ง่าย สะดวก ลงทุนน้อย ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อครูผู้สอน ผู้เรียน เพื่อนครู และสถานศึกษาเป็นอย่างมาก
ดิฉันมีความภาคภูมิใจในผลงานวิจัยครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้งานวิจัยครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณคุรุสภาที่เห็นคุณค่าและคุณประโยชน์ของงานวิจัยชิ้นนี้ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาวิชาชีพและพัฒนาการศึกษาให้มีความก้าวหน้าต่อไป ขอบคุณค่ะ